มาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ บริษัทซินหวังอะไหล่ยนต์นะครับ ร้านเรามี 2 ประเทศนะครับ ประเทศไทยและประเทศมาเลเซียนะครับ ประเทศไทยจะอยู่สาขาบางบัวทองครับอยู่นนทบุรีนะครับ เราขายอะไหล่รถยนต์นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ติดต่อได้นะครับ บริษัทซินหวังอะไหล่ยนต์นะครับ ที่ผมอยู่นี่คือประเทศมาเลเซียนะครับ ข้างๆผมจะเป็นเกียร์บล็อกนะครับ เกียร์บล็อกออโต้เมโนมีหมดนะครับ 4 wheel 2 wheel BM Benz Porsche Mustang มีหมดทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อวอลโวอะไรก็มีนะครับ รถโฟล์กออดี้มีหมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเกียร์ออดี้อันนั้นเป็น 204 C 63 AMG นะครับ มีหมดนะครับ X5 F15 X6 X4 X3 มีหมดนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ติดต่อได้นะครับ เราส่งของจริงนะครับ ส่งให้ลูกค้าจริงนะครับ ไม่ได้หลอกลวงนะครับ เราส่งของจริงนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ส่งของจริงนะครับ ติดต่อได้นะครับ เพจซินหวังอะไหล่ยนต์ Facebook YouTube TikTok Line มีหมดนะครับ ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับ ติดต่อได้นะครับ